ใหญ่แล้วไม่ใช่ไม่ใหญ่
อืมไม่ได้มานานมากนะ พระปฐมเจดีย์ค่ะ
ราชการที่ 12ที่ไหนรัชกาลที่เท่าไหร่
นี่
บูรณะ
มีการบูรณะไหมเนี่ย
ก็นี่แหละครับรัชกาลที่เท่าไหร่นี่แหละบูรณะ ตามประวัตินะ
อ่าฮะอ่าฮะ เคยมาตั้งแต่ตอนสมัยเด็ก
เจดีย์โบราณที่ใหญ่ที่สุดมั้ง
อืม
เจดีย์เก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุด
งาน
แม่นบ่ครับ
พระร่วงเด้อเกิดทำงานหน้าพระหลวงพระร่วง
สมเด็จ พระร่วงเหรอ
เออ
เห็นมี ผมก็บ่รู้เห็นพระร่วง เห็นพระอยู่ทองหอยอยู่เลย
เออพระยืน
ครับ
เข้าไปเลยก็ได้ เข้าไปแล้วอ้อมไปเลย
แล้วไปทางไหน ดีกว่า เดี๋ยวอ้อมไปทางไหน ซ้ายไปซ้ายไป
เข้าไปหลัง
นี่งานกิจกรรมประจำปีครับ คือ เป็นธรรมเนียม ของคณะธรรมยุตทุกปีครับ แรม
นี่ออก ขวา
เท่าไหร่1 ค่ำ เดือน 12จะมาสวดมนต์คณะธรรมยุต พระคณะธรรมยุตจะมาสวดมนต์ที่นี่
อืม ที่นครปฐมเนี่ยนะที่องค์พระปฐมเจดีย์นะ
ครับของทุกปีครับใช่ก็มีสมเด็จนำตลอด
อ๋อ อ๋อ
เดิมก่อนก็ นี่แหละครับสมเด็จ มหามุนีพระสังฆราชเมื่อครั้งเป็นพระมหามุนีวงศ์
อืม
ท่านจะมานำ สวดมนต์
อืมก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง
ดูนี่ ดูเขาจะออกนี่
อ่าออกเสียงดีอยู่ โหองค์ใหญ่มาก สวยมาก
มาผิด ตำแหน่งแล้วมั้ง
ๆโอ้สวยสวยสวย
ขึ้นผิดทางอันนี้ไม่ใช่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากัน
อืมไปวนต่อค่ะ
นี่ข้างหนึ่ง
เออ ตอนนี้ยังอยู่ในรถอยู่นะคะ มาพระปฐมเจดีย์
ปึ๊บ
โอ้ยมินิคูเปอร์
มาตั้ง
อันนี้แหละพอดีเลยมาถึงตลาดพอดีเลยบิ๊ก
ครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อจะได้น้ำอ้อยพอดีแล้วป่ะ
ตลาดเก็บไปแล้วมั้ง มันเก็บหรือเปิดเนี่ย
เปิดสิพี่ว่าเปิดตลาดเย็น
เปิด
เนี่ยค่ะข้างทางนี้เป็นตลาดเย็น
ขึ้นชื่อก็คือข้าวหลามมั้ง
ส้มโอ
ชั่วโมง
ใช่
เอ้า
แล้วก็ข้าวขาหมู
แต่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ข้าวหมูกรอบ
ไปอยู่ครับโอ้ยไงวะ เกินเลย
โอ้ได้ไม่เป็นไรหลงหลงมานี่ก็เหมือนเราได้รู้เพิ่มไง
เอาพระ ผู้เช่ามาด้วยปีนั้น
อืม
พระ อายุมากแล้วบวช
บวชตอนมีอายุ
บวชตอนมีอายุ
อ่า
เอามาด้วย
โอ้นกมาดุน
รถ จอดทิศเหนือ
อ่าไปทางทิศใต้
หลวงพ่อบอก หลวงตะเกียงขึ้นรถไปทิศใต้เลยวันนี้ประกาศกันลั่นเลย
อ่าฮะตามหา
งานก็งานใหญ่คนนี้โอ้โห
อ่าฮะตามหา
โชเฟอร์วัดป่ามหาชัย
เออ
มารับหลวงตะเกียงด้วย ดังหมดเลยครับ
เออแสดงว่าท่านฉลาด
โหไป
แทนที่จะให้แบบเป็นคนเดินหาให้คนอื่นเป็นคนหาท่าน
จอด ได้
เอามุมไหนซ้ายขวา
ก็
เลือกที่จอดเลยนี่โอ้โหลานจอดเยอะแยะ โอ
เนี่ยถ้าร้ถถ้าสั่ง
อันนี้ฝั่งด้านหน้า
สมเด็จมาท่านก็จะ มาจอดตรงนี้เลย
อืม
แต่พวกเราจอดข้าง
อืม นี่ทางนี้ก็มีไหม
ครับ
ด้วย
จากนี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ได้
โอ้โหเยอะเลย
เอาหัวเข้าเลย
อ่าเอาแหละ
เพราะว่าเนี่ย
อ่า
จะได้อะไร